พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณเอเพิล แม็กอินไทร์ อังกฤษสหราชอาณาจักร ในหัวข้อเรื่องทอดสมอ ข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมฮีบรูบทที่ หก ข้อ สิบเก้า ความหวังที่เรายึดนั้นเป็นเสมือนสมอที่แน่และมั่นคงของจิตใจ ความหวังนั้นที่นำไปสู่อภิสุทธิสถานข้างหลังม่าน คุณเอเพิล แม็กอินไทร์เป็นพยานว่า
ไมค์สามีของดิฉันและดิฉัน ไปเยี่ยมเมืองใกล้เคียงเพื่อตรวจดวงตาเป็นประจำ ขณะที่พวกเรากำลังดูกรอบแว่นใหม่ จู่ๆไมค์ก็หมดสติ ล้มลงจนหัวกระแทกพื้น แม้ว่าเขาจะฟื้นอย่างรวดเร็ว แต่เขาก็ตัวสั่นอย่างเห็นได้ชัด และหัวโน พวกเราเรียกรถพยาบาลและรีบเดินทางไปยังโรงพยาบาล ขณะที่พวกเรารอรถพยาบาลอยู่ ที่ทางเดินที่มีผู้คนพลุกพล่าน ดิฉันสงสัยว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหน ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น ดิฉันเสียอะไรไปบ้าง ถ้าเพียงแต่ดิฉันรู้สึกได้ถึงสันติสุขของพระเจ้า แทนที่จะรู้สึกเครียดก็คงจะดี มีบางอย่างเข้ามาในความคิดของดิฉัน จากข้อคิดฝ่ายวิญญาณที่ดิฉันอ่านในเช้าวันนั้น แม้จะจำรายละเอียดได้ไม่มาก แต่ดิฉันรู้ว่านี่คือเรื่องของสมอเรือ การที่เปาโลเรือแตกในทะเล และวิธีที่พระเจ้าทรงพิทักษ์รักษาเราให้ปลอดภัย ท่ามกลางพายุแห่งชีวิต เรื่องนี้เข้ามาในใจในเวลาที่เหมาะสม ดิฉันรู้สึกว่าพระเจ้ากำลังพูดกับดิฉันว่า เราอยู่กับเจ้า เจ้าได้ถูกสมอยึดเอาไว้แล้ว ดิฉันพูดสิ่งนี้กับตัวเองซ้ำๆ ตลอดช่วงเวลาที่รออยู่ที่โรงพยาบาลอย่างกระวนกระวายใจ ดิฉันไม่รู้สึกถึงความสงบ แต่รู้ว่าเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า สมอได้ยึดเราไว้แล้ว และไมค์ก็ปลอดภัย ดิฉันขอบคุณพระเจ้าสำหรับความสัตย์ซื่อ และพระวจนะของพระเจ้าที่ยังคงตรัสกับเราจนทุกวันนี้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะเป็นสมอเรือแห่งความรักของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่กำลังพักฟื้นจากการล้ม ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ในเวลาที่พายุแห่งชีวิตสั่นคลอนความมั่นคงของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงฉวยข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ และไม่ปล่อยมือจากข้าพระองค์ทั้งหลายเลย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ